สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสาระเนม รายการที่เนมจะมีสาระนะคะ ก็ใครที่ติดตามเราอยู่ก็จะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่รับโฆษณาผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของสกินแคร์เพราะว่าเราอะเป็นคนที่ทำหัตถการกับใบหน้าเยอะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้หน้าเราดีอะมันมีผลมาจากหัตถการ เราก็เลยไม่ได้อยากที่จะเคลมว่าสกินแคร์ตัวไหนทำให้หน้าเราดีสกินแคร์ตัวไหนใช้แล้วได้ผลอะไรแบบนั้นเนาะทีนี้หนึ่งในกลุ่มหัตถการที่เราทำบ่อยมากๆก็คือหัตถการกลุ่มยกกระชับผิวค่ะ และเราพบว่าปัญหาสำคัญของการทำหัตถการกลุ่มยกกระชับผิวเนี่ยมี สาม อย่าง อย่างแรกคือมันแพง อย่างที่ สอง คือหาข้อมูลยาก อย่างที่ สาม คือมันมีเครื่องไม่ได้มาตรฐานออกมาเยอะ แล้วบังเอิญว่าวันนี้เราได้ไปรู้จักกับหมอคนหนึ่งที่เป็นหมอ skin เขาเนี่ยทำด้านการยกกระชับผิวมานานมากแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสไปสัมภาษณ์เขาแล้วก็เลยออกมาเป็นคลิปนี้ค่ะ เนื้อหาในคลิปวันนี้ก็คือเราจะมาอธิบายหลักการทำงานของหัตถการยกกระชับผิว แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าหัตถการยกกระชับผิวแต่ละแบบเนี่ยต่างกันยังไง และปัญหาผิวของเราเนี่ยเหมาะกับการทำหัตถการแบบไหนนะ อย่างแรกที่เราจะมาคุยกันคือสิ่งที่ได้จากการทำหัตถการยกกระชับผิวค่ะ ก็คือการยกกระชับผิวตามชื่อของมันนั่นแหละ มันจะช่วยปรับรูปหน้าปรับกรอบหน้าให้ชัดขึ้นนะคะ ลบเลือนริ้วรอยโดยเฉพาะบริเวณแก้มคางแล้วก็ลำคอค่ะ เวลาทำหัตถการประเภทนี้มันจะมีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ขึ้น ผิวก็จะดูยกกระชับแล้วก็อิ่มฟูมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ ต่อมาเรามาทำความเข้าใจถึงหลักการการทำงานของหัตถการประเภทนี้กันค่ะ เริ่มแรกกันก่อนที่โครงสร้างผิว โครงสร้างผิวของคนเราเนี่ยมี สี่ ชั้น ชั้นแรกก็คือ epidermis เป็นหนังกำพร้าหรือก็คือผิวภายนอกทำหน้าที่เป็นเกราะคุ้มกัน ผิวชั้นที่เรามองเห็นเนี่ยแหละ ถัดมาก็คือ dermis ค่ะหนังแท้ก็จะเป็นชั้นที่มีคอลลาเจนกับอีลาสตินอยู่ ชั้นถัดมาเป็น fat ค่ะไขมันใต้ผิวหนังก็จะเป็นชั้นไขมันสะสมที่ทำให้หน้าเราหย่อนหรือว่าบวม ส่วนชั้นสุดท้ายคือชั้น SMAS ค่ะ เป็นโครงสร้างผิวชั้นลึกสุดที่ค้ำจุนรูปหน้านะคะ หลักการของการทำหัตถการยกกระชับผิวก็คือการยิงคลื่นความถี่ต่างๆ ไปที่ชั้นผิวต่างๆ เพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ทำให้ผิวหดตัวยกกระชับ ผิวที่หย่อนคล้อยก็จะยกกระชับขึ้นมานะคะ โดยในสมัยก่อนเนี่ยเทคโนโลยีที่ยกกระชับผิวเนี่ยจะมีอยู่ สอง อย่างใหญ่ ๆ อย่างแรกก็คือของกลุ่ม Hifu หัตถการในกลุ่มนี้เช่น Ulthera Ulthraformer หลักการทำงานของเทคโนโลยีในกลุ่มนี้ค่ะ คือเขาจะยิงคลื่นอัลตราซาวด์ไประดับผิวชั้นลึกสุดแล้วก็คือชั้น SMAS นะคะ โดยใช้อุณหภูมิสูงถึง หกสิบ องศา ก็จะเกิดการหดตัวของคอลลาเจนทันทีค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะมีการยกกระชับกรอบหน้า มุมปากคิ้วยกขึ้น ก็จะเหมาะกับคนที่มีผิวหย่อนคล้อย ต้องการยกกระชับโครงหน้าใดๆ แต่ข้อเสียของมันก็คือกว่ามันจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยมันต้องใช้เวลา สองถึงสาม เดือนเลยนะ และที่สำคัญก็คือใครเคยทำกลุ่ม Hifu ใครเคยทำ Ulthraformer จะรู้ว่ามันเจ็บมาก เหมือนหมอเอาแม็กมาเย็บหน้าเราเลย เจ็บสะเทือนกรามอะไรเงี้ย ต่อมาค่ะเทคโนโลยีกลุ่มที่ สอง คือกลุ่มของ อาร์ เอฟ หรือว่า Radio Frequency หัตถการในกลุ่มนี้ได้แก่ Thermage Oligio การทำงานของเทคโนโลยีในกลุ่มนี้จะเป็นการใช้คลื่นวิทยุปล่อยความร้อนไปกระตุ้นคอลลาเจนที่ชั้นผิว dermis นะคะ แล้วก็ละลาย fat ชั้นตื้นก็จะเห็นว่าการทำงานของมันเนี่ยอยู่คนละชั้นผิวกับกลุ่มของ Hifu เนาะผลลัพธ์ที่ได้ก็จะต่างกันค่ะ มันจะทำงานในผิวชั้นตื้น ผลลัพธ์ก็คือ จะเป็นการยกกระชับผิวชั้นตื้นแล้วก็สลาย fat พวก fat ใต้คาง ใต้ตา แก้ม แล้วก็กระตุ้นการฟื้นฟูผิวด้วยค่ะ นอกจากนี้เทคโนโลยีนี้ยังช่วยในการรักษาหลุมสิว ลดรอยด่างดำ เพิ่มความกระจ่างใสของสิว แล้วก็ช่วยในเรื่องของรูขุมขนกว้างไม่เรียบเนียนด้วย ดังนั้นมันก็จะเหมาะกับคนที่มีผิวภายนอกไม่เรียบเนียนค่ะ หรือว่าต้องการลด fat เพื่อยกกระชับปรับรูปหน้าเนาะทีนี้ข้อเสียของเทคโนโลยีกลุ่มนี้ก็คือ ระดับการยกกระชับเนี่ยมันจะไม่ได้ทำได้เท่ากับ Hifu นะคะ แต่ตอนนี้นอกจากเทคโนโลยีในกลุ่มของ Hifu กับกลุ่ม อาร์ เอฟ แล้วมันยังมีเทคโนโลยีใหม่ก็คือเทคโนโลยีที่ทำโดยใช้เครื่องที่ชื่อว่า New Doublo ทู ค่ะ มันจะเป็นเครื่องที่สามารถทำ Hifu กับ อาร์ เอฟ ได้ทั้งสองอย่างในเครื่องเดียว โดยนวัตกรรมใหม่ที่ชื่อว่า Double Check Double Firm นะคะ เป็นนวัตกรรมที่จะยิงทั้งสองพลังงานออกมาในครั้งเดียว ข้อดีของวิธีนี้ก็คือมันจะรวมข้อดีของการทำ Hifu กับการทำ อาร์ เอฟ ไว้ด้วยกันค่ะ ก็คือได้ทั้งยกกระชับผิวชั้นลึกชั้น SMAS แล้วก็ยกกระชับผิวชั้นตื้นที่ชั้น dermis ได้ด้วย สลาย fat ก็ได้และข้อดีที่สำคัญมากๆ ก็คือมันเป็น Hifu แบบเทคโนโลยีใหม่ความเจ็บเนี่ยมันจะน้อยกว่าเยอะ นอกจากนี้เขายังมีตัวฟื้นฟูผิวละเอียดเป็น microneedle ด้วย อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากมีผิวละเอียดแบบ glass skin สามารถใช้เครื่องนี้ทำได้เช่นกันค่ะ ต่อมาคือเรื่องควรระวังเวลาที่เราจะไปทำหัตถการยกกระชับผิว จริงๆมันมีน้อยมากนะคะ worst case ที่สุดของการทำหัตถการยกกระชับผิวก็คือผิว burn ผิวไหม้ ซึ่งมันจะแตกต่างกับพวกโบท็อกฟิลเลอร์ที่ถ้าฉีดผิดจุดก็คือมีสิทธิ์ตาบอดได้ ดังนั้นหัตถการยกกระชับผิวเนี่ยเป็นกลุ่มหัตถการที่ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยกว่ากลุ่มอื่นนะนะ แล้วก็ที่บอกว่าผิวไหม้อะมันไม่ได้ไหม้กันง่ายๆ มันมักจะเกิดขึ้นในเคสที่ใช้เครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานหรือคนทำไม่ใช่หมอค่ะ หัวข้อต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของเครื่องที่ไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งเป็นปัญหาเยอะมากๆสำหรับคนที่ต้องการจะทำหัตถการยกกระชับผิว เครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องที่มาจากจีนนะคะ ปัญหาที่จะพบได้จากเครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานอย่างแรกก็คือพลังงานมันไม่เสถียรค่ะ เครื่องพวกนี้จะไม่สามารถปล่อยพลังงานที่เสถียรได้นะคะ พูดง่ายๆก็คือปล่อยพลังงานออกมาไม่ตรงกับที่โชว์บนหน้าจอ อย่างเช่นเราตั้งไปหนึ่งจูล แต่มันยิงออกมาจริงๆ อาจจะยิง ศูนย์จุดห้า จูล หรือยิงทะลุไป สองจุดศูนย์ จูล การที่พลังงานไม่ตรงกับความต้องการใช้งานของเราเนี่ย มันอาจจะทำให้การยกกระชับผิวไม่ได้ผล ก็คือใช้พลังงานน้อยเกินไป หรือได้รับบาดเจ็บจากพลังงานที่มากเกินไปนะคะ ก็คือถ้าพลังงานน้อยไปอ่ะ มันก็จะส่งไปไม่ถึงชั้นผิวที่เราต้องการ แต่ถ้าพลังงานมากไปเนี่ย มันก็อาจจะทะลุชั้นผิวที่เราต้องการไปเลยนะ ปัญหาอย่างที่สองของเครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานก็คือพลังงานกระจายวงกว้างแล้วก็ไม่มีความแม่นยำค่ะ ถ้าเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานเนี่ยการส่งพลังงานเข้าไปในชั้นผิวจะมีลักษณะการส่งเข้าไปเป็นจุดๆๆๆโฟกัสแต่ละจุดไปเลย แต่เครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยการส่งพลังงานจะยิงพลังงานกระจัดกระจายวางพลังงานไม่เป็นระเบียบทำให้ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผิวมันยกกระชับไม่เท่ากันนะคะ ผิวที่ออกมามันก็จะไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่ แล้วก็ดูไม่สมมาตรกันทั้งสองข้างนะ อย่างที่สามคือเครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยบางทีมันไม่มีระบบควบคุมความลึกค่ะหรือว่า Deep Control เครื่องที่ได้มาตรฐานจะมีระบบควบคุมความลึกที่แม่นยำเพื่อส่งพลังงานตรงไปยังชั้นผิวที่ต้องการนะคะแต่เครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานจะไม่ค่อยมีระบบนี้หรือถ้ามีก็ใช้ไม่ค่อยได้ผลก็คือยิงขาดบ้างยิงเกินบ้างยิงไปถึงชั้นผิวบ้างยิงไม่ถึงบ้างซึ่งมันค่อนข้างอันตรายค่ะเพราะว่าอาจจะก่ออาการบาดเจ็บได้อย่างเช่นไปทำลายชั้นผิวหนังกำพร้าหรือชั้น dermis ตื้นๆทำให้เรามีอาการเจ็บแสบปวดร้อนเสี่ยงต่อการผิว burn รอยไหม้แล้วก็รอยดำถาวรนะคะ แต่ถ้ามันยิงลึกเกินไปเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดการบาดเจ็บที่เส้นประสาทใต้ชั้นผิวหรือใต้ชั้นกล้ามเนื้อนะ อย่างที่สี่ค่ะ เครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยจะไม่มีการรับรองทางการแพทย์หรือไม่มีพวกใบ certificate นะคะ เครื่องแท้เนี่ยจะมีมาตรฐานอย่างเช่น ยู เอส เอฟ ดี เอ ซี อี Mark เครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยโรงงานผลิตมักจะไม่ได้มาตรฐานแล้วก็จะไม่ขอมาตรฐานเหล่านี้ค่ะ ก็จะไม่มีการตรวจสอบความปลอดภัยต่างๆนะ อันนี้ก็คือความสำคัญมากๆที่เราจะต้องเลือกคลินิกที่มีเครื่องที่มีมาตรฐานนะคะ ก่อนที่จะทำหัตถการยกกระชับใบหน้า เพราะว่ามันถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยอะถ้าไม่แน่ใจว่าเครื่องที่คลินิกใช้ปลอดภัยไหมก็เลือกคลินิกที่ใช้เครื่อง Doublo ทู ก็ได้ค่ะ เพราะมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ได้รับการรับรองแล้ว แล้วก็ทำได้หลายอย่างในราคาที่ประหยัดกว่านะ และคำถามสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะ เราควรจะไปทำหัตถการยกกระชับผิวบ่อยเท่าไหร่ หนึ่ง ปีเนี่ยควรทำกี่ครั้ง คำถามนี้คุณหมอแนะนำมาว่าตามปกติแล้วการทำหัตถการยกกระชับผิว เช่น Hifu ไอ เอฟ หรือว่า เอ็ม เอฟ ยู เนี่ยควรทำปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนและระดับความหย่อนคล้อย แต่ถ้าเป็นเคสที่มีความหย่อนคล้อยมากๆเนี่ยจะทำถี่กว่านั้นก็คือ หกถึงแปด เดือนก็ได้ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งการทำหัตถการยกกระชับผิวอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวส่งเสริมให้ผิวเนี่ยเต่งตึงมากขึ้น และการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะช่วยชะลอการหย่อนคล้อยและได้ผลคงที่ในระยะยาวนะ และนี่ก็คือความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการทำหัตถการยกกระชับผิวที่เราได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์คุณหมอมานะคะ ปกติไม่เคยทำคลิปแนวนี้เลยก็ถือว่าเปลี่ยนแนวบ้างละกัน และถ้าใครชอบคลิปสรุปสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเนมนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในสาระหน้าค่ะ บ๊ายบาย